เอาใหม่สวัสดีสวยๆยกพนมมือ
นี้ สวัสดีค่ะวันนี้ป๊าป๊าจะมาเล่านิทานหนูกับแมว
นิทานอีโฉบ
อีเฉ
เรื่องแมวกับหนู ถ้าพร้อมแล้วฟังกันเลยนะคะ เอ้าไอเหรอเวลาไอต้องทำยังไงไอต้องทำยังไงทำไงถ้าไม่มีภาชนะต้องทำยังไง ไอ เพราะอะไรทำไมเราต้องไอปิดปาก
เพราะว่าเดี๋ยวมันเชื้อโรคมันกลาย
มันจะไปให้คนอื่นใช่ไหม โอเคงั้นป้าเล่าเลยนะคะ
โอเค
การละครั้งหนึ่ง มีแมวกับหนู อาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนี่ลูกแมวตัวนี้ลูกนี่แมวเห็นไหมลูก
เห็น
แมวตัวนี้
มีกระดิ่งเป็น
ฮะ
ฟักทองด้วย
ใช่นี่แมวมีกระดิ่งสีทองด้วยนี่ลูกนี่เห็นไหม บ้านหลังหนึ่งมีหนูอยู่ชุกชุมมากมาย
หนูมันมาจากไหน
นี่ไงหนูนี่ลูกนี่
มันมาจากไหน
นี่ไงนี่หนูมันมาจากธรรมชาติที่มีอาหารถ้าเราเอาอาหารเก็บไว้ไม่ยอมเก็บเข้าตู้กับข้าวหรือว่าไม่ยอมล้างจานหนูก็จะมากิน นี่ ทีนี้ เจ้าของบ้านจึงนำแมวมาเลี้ยงไว้ เจ้าแมวก็ขยันไล่จับหนูกินทุกวัน จนมันอ้วนเลยเห็นไหมลูก
อิน
นี่จับหนูกินทุกวันจนอ้วนนอนไม่มีแรงเลยค่ะเห็นไหม หลังจากนั้นอ้าวไอเหรออ่ะปิดเชือก น่ะไม่สบายใช่ไหม เดี๋ยวเล่านิทานจบแล้วไปแล้วนะมาให้จบค่ะ ทีนี้ลูก
สบายอยู่
พอหนูเนี่ยถูกจับกินเป็นจำนวนมากนี่ลูกพวกเนี้ยหนูน้อยเนี่ยลูกถูกจับกินเป็นจำนวนมากทีเนี้ย พวกหนูที่เหลือจึงปรึกษากันว่า จะไม่ลงไปยังห้องเก็บอาหารชั้นล่างอีกนี่หนูเนี่ยลูกเขาจะไม่ลงมาในห้องนี้อีกเนี่ย
ทำไม
อ้าวก็เพราะว่าแมวเนี่ยเขาแกล้งนอนอยู่นี่ไงลูก แมวเขาแกล้งนอนอยู่เขาก็เลยจะไม่ลงมาอีก เพราะอะไรก็ได้ไงเพราะ แมวเฝ้ารอจับหนูอยู่หลายวันแต่ไม่เห็นหนูวิ่งเพ่นพ่านก็เลยแปลกใจ จึงวางแผนแกล้งนอนนิ่งๆเห็นไหมลูกเขานอนนิ่งๆเห็นไหมลูก แล้ว เล็บแหลมคมเก็บเล็บแหลมคมที่ แมวมีเล็บแหลมคมไหมลูกนี่
มี
แมวคมไหม
คุม
นี่เล็บเขาในลูกนี่ เขาก็ซ่อนเล็บแหลมคมเอาไว้ไม่ให้หนูเห็นลูก เพื่อที่จะรอให้หนูกลับมากิน ทีนี้มีหนูตัวหนึ่งลูกนี่หนูตัวนี้ลูก
ใช่
รู้ทันแมวเขาก็เลยพูดว่า ตัวเอ้ยเจ้าแมวเจ้าเล่ห์พวกเรารู้นะว่าเจ้ายังไม่ตาย อย่าแกล้งทำตัวแข็งทื่อให้เมื่อยเลย พวกเราไม่หลงกลเจ้าง่ายๆหรอก เห็นไหมลูกสุดท้ายหนูทุกตัวรู้ทันแมวหมดเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้แว่
แว่ กับเวอร์
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนฉลาด ย่อมไม่ประมาทหลงกลอุบาย จบแล้วค่ะบอกเพื่อนเร็ว บอกเพื่อนสิ ลาไปก่อนนะคะบอกสิเพื่อน
ลาไปก่อนในไฟ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ